ครับสวัสดีครับของสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเย็นๆของวันสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 5 นะครับ ของมิถุนายน 65 นะครับ ยังอยู่ใน สวน พร้อมกับ ทุเรียนพันหมอนทองนะครับอายุประมาณ 6 เดือน นะครับ ก็เพิ่งลงนำใส่ตะเข่งเรียบร้อยครับดินสูตรเดิมครับสูตรเดิม นะครับดินปุ๋ยหมัก นะครับบวกดิน ร่วนซุย แล้วก็มีถ่านบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็มาลงในที่ตรงนี้นะครับเพื่อทำเป็นไม้ประดับนะครับไม้ประดับบ้านนะครับ รวมแล้วก็10 กว่ากระถางแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ ครับ ก็ประมาณนี้สวยงามนะครับ ก็วันนี้ก็เจอแดดพอสมควรนะครับ ก็ลงไป2 วัน 3 วันนะครับ ดูสภาพยอดนะครับก็ถือว่าโอเคยังขาวอยู่นะครับ ใบก็ดูเฉาบ้างนิดหน่อยครับ เนื่องจากว่าช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 โมงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นมานะครับแดดมันจ้ามากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้น้ำนะครับ ช่วงเย็น สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ราด สารวันนี้จะลองให้ น้ำจุลินทรีย์นะครับสัก1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำ5 ลิตรนะครับราดที่โคน ก็ขณะนี้ช่วงนี้ก็จะพยายามเจือจางด้วยสารอาหารธาตุอาหารไปก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ พักฟื้นนะครับพักฟื้น ของลำต้นและระบบรากนะครับเพราะว่าเราได้ถอดเบ้าเขานะครับพอถอดเบ้าแล้วก็มีการกระทบกระเทือนนะครับ ก็ดูโดยภาพรวมเดี๋ยวเดินมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้วันวานก็ประมาณนี้หมอนเบ้าแตกครับ ตั้งแต่วันที่3ที่4ที่5 2 วันแล้วนะครับ2 วันกับวันนี้นะครับก็เลยมาดู สภาพยอดของเขานะครับ ก็ถือว่ายังยอดขาวอยู่นะครับคือต้นนี้มีต้นมีตำนานนะครับ <laughs> มีตำนานหมายถึงตอนที่ปลูกนะครับผมได้สลัด ดินในเบ้าเขาทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะนำมาปลูกทำการทดลองนี้ครับราก ยอดเดิมนะครับ ก็ยังไม่เหี่ยวยังไม่มีปฏิกิริยาที่ในทางที่ลบนะครับ เมื่อเช้านี้ไม่ได้รดน้ำครับ แต่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันยังชื้นแฉะอยู่นะครับ ก็เลยเย็นๆนี้นะครับว่าจะ ราด นะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสักนิดหนึ่งนะครับบางๆประมาณนั้นส่วนต้นอื่นๆที่เบ้าไม่แตกไม่มีปัญหานะครับก็ดูสดชื่น ดีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตอนเช้านะครับยอดจะดีด ในช่วงเย็นนี้นะครับเดี๋ยว มี อะไรอยู่นะครับที่จะฝากในเย็นนี้นะครับในขณะที่ดู ถือว่าเป็นรีวิวนะครับในเรื่องของ ทุเรียนไปก่อนนะครับ ส่วนที่ผมสังเกตเห็นเมื่อเช้านะครับ พอดีได้ถ้วยกาแฟแล้วก็มายืนตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ข้อสันนิษฐานแล้วก็ให้ ทำการทดลองนะครับ โดย4กระถางนี้นะครับเนี่ย4กระถางนี้ ผมทำการทดลองนะครับหันยอดไปทางทิศตะวันตกนะครับ ที่ผมจะทำการเปรียบเทียบนะครับเนี่ย หันยอดไปทางทิศตะวันตกนะครับ4ต้น ส่วน5ต้นฝั่งนี้นะครับ5ต้นฝั่งนี้ นี่ครับ5ต้นฝั่งนี้ผมหันยอดไปทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ย ผมจะทำการเปรียบเทียบนะครับ โดยปลูกในวันเวลาเดียวกันเข่งเดียวกัน ดินเดียวกันแต่หันยอดไปต่างกันนะครับ แล้วก็รดน้ำเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันทุกอย่าง ดูผมจะทำการทดลองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ พอมายืนดูตอนเช้านะครับ สังเกตเห็นไหมครับเนี่ย ดูนะครับตัวนี้นะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ยผมจะหันไปทางทิศตะวันตกแบบ ขนานอย่างนี้เลยนะครับ ขนานแต่พอมาเห็นตอนเช้าเขาบิดลำตัวครับเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ยมันเหมือนกับเขาจะหันยอดมาทางนี้นะครับเนี่ย มันเอียงไปแล้วนะครับซึ่งจะเข่งต่อเข่งอะไรผมไม่ได้ไปขยับเลยครับเพราะผมไม่มีเวลาที่จะไปขยับอะไรที่มันกระยุ้มกระหยิมอย่างนี้นะครับเพราะมีงานเยอะ ก็ดูเหมือนกับเนี่ยมันทุกอันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันเหมือนกับมันหันยอดนะครับ หันยอดมาทางเนี้ยครับหันมาทางทิศตะวันออกพยายามนะครับเนี่ยสังเกตผมเห็น เมื่อเช้านี้ตะลึงเลยเฮ้ยแค่ข้ามคืนเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับปกติเมื่อวานนี้ผมหันอย่างนี้นะครับ ก่อนทำการทดลองมันจะตรงเดะทางทิศตะวันตกเลยครับ แต่พอมาดูตอนเช้านะครับ ดูเหมือนเขาเบนเห็นไหมครับ เริ่มเบนมาทางนี้เนี่ยเบนมาทางนี้ทางทิศตะวันออก เบนหาแสงนั่นเองนะครับ ความหมายก็คือเบนหาแสง นะครับเนี่ย ผมก็ว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆเดี๋ยวจะสังเกตนะครับ สังเกตแค่วันเดียวยังสรุปไม่ได้นะครับรอดูว่าตอนที่เขาอายุได้1เดือนนะครับ ดูว่ายอดเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็คงจะ มีผลนะครับ มีผลต่อการ ลำต้นเขาอาจจะบิดนะครับ หรือ เวลาปลูกเราต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการ หันยอดนะครับ หันยอด ไปหาแสงหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเปรียบเทียบดู ถ้าไม่ต่างอะไรมากนะครับ ผมก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะ สรุปว่ามันต่างหรือไม่ต่างนะครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับ ผมหั่นยอดวันนี้นะครับ เพิ่งเอา ใส่ตะเข่งแล้วก็ยกมาวางนะครับ ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมหันไปทางทิศใต้นะครับเนี่ยหันทิศใต้3ชุดนะครับ3ชุด พอ3ชุดก็จะหันไปคนละทิศละทาง ผมจะดูความเปลี่ยนแปลงว่า 4-5 ต้นนี้นะครับ5ต้นนี้ นะครับ5ต้นนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเขาหันไปแบบไหนอย่างไรยอดเขาแทงดีไหมประมาณนั้นแต่ดูโดยสภาพจริงๆ5ต้นนี้นะครับเขาอยู่ในร่มมาวัน2วันแล้วนะครับ ก็ยอดก็จึงไม่เหี่ยวไม่อะไรมากนะครับก็ดูค่อนข้างสดชื่นอยู่นะครับแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้นะครับแดดก็จะในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงนี้แดดจะไม่เห็นนะครับก็จะได้รับเฉพาะตอนเช้ากันทั้ง3ชุดเลยนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้เนี่ยครับต้นอะไรนะก็เรียกต้นลำไยหรืออะไรมันบังครับเนี่ยสูงมากเลยครับ10 เมตร20 เมตรนู่นแหละนะครับประมาณนั้น ก็คงจะไม่มีผลในเรื่องของเรื่องอื่นๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ ในส่วนนี้นะครับที่เห็นดำๆนี้เป็นขี้วัวนะครับ ผมจะ ใช้วิธีการ ใช้อะไรนะครับเขาเรียกว่าใช้ปุ๋ยหมักนะครับใช้ปุ๋ยหมักแบบธรรมชาตินะครับผมจะใช้ปุ๋ยหมักแบบธรรมชาตินี่ครับนี่ ธรรมชาติอย่างไรผม วันก่อนนั้นเนี่ยต้นอันนี้ผมก็ฟันทิ้งไปแล้วนะครับต้น ฝรั่งนะครับ เพราะไม่มีใครกินลูกก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นพันธุ์อะไรนะพันธุ์กิมจูอะไรนะครับมันเยอะนะครับเยอะแยะอยู่ในสวนก็ไม่ค่อย มีใครนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาดินมาตรงนี้กับหญ้านะครับเศษฝ้าหญ้า ตามพื้นนี่ครับผมเขี่ย นะครับเมื่อเช้านี้เขี่ยแล้วก็หอบมาวางไว้ตรงขอบข้างๆนี้หลังจากนั้นผมก็ใช้แกลบนะครับ2ถุงปุ๋ยนะครับ เททับ แล้วก็เกลี่ย นะครับให้มันกระจัดกระจายคลุมหญ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็ใช้เนี่ยนะครับใช้ขี้วัวนะครับใช้ขี้วัวเทที่ซื้อมา ถุงละกระสอบละ30 บาทนะครับถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยถุงประมาณนี้ครับ30 บาทเนี่ยถุงประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับ30 บาท ครับยังไม่ได้ขึ้นราคานะครับก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีมากเลย นะครับถ้ามีโอกาสว่าจะไป ซื้อมาไว้อีกสัก40-50 ถุงอยู่นะครับเพื่อใช้ใน ส่วนผสมต่างๆแล้วก็มาทำปุ๋ยหมักนะครับผมก็จะเทเกลี่ยราดนะครับพอผมเทลง1ถุงแล้วผมจะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะครับ ตอนแรกๆว่าจะใส่ทั้งสองก็กลัวว่ามันจะเค็มเกินไปเวลาไปปลูกนะครับเพราะตอนนี้ผม จะเอาทุเรียนลงพื้นดินจริงๆนะครับเนี่ยลงตรงนี้แล้วก็จะเอาอาจจะมีเอาต้นมะม่วงนี้ออกนะครับน้ำดอกไม้ จะเอาออกนะครับเพราะว่าจะปลูกแทนนะครับจะปลูกทุเรียนแทน นะครับก็เกลี่ยหนึ่งถุง พอเกลี่ยเสร็จนะครับผมก็ใช้สารตัวนี้แล้วครับเนี่ย สารตัวนี้มีประโยชน์นะครับพยายาม สมาชิกพยายามทำไว้ก็แล้วกันนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้ยังไม่เป็นนะครับถ้าเป็นน้ำจะเข้มข้นกว่านี้นะครับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เทใส่นะครับครึ่งขวดนะครับ ใส่น้ำ5 ลิตร10 ลิตรประมาณนั้น เท2ครั้งนะครับก็ ราดราดราดไปเพื่อให้เขาย่อยสลายนะครับ ถ้าใส่แค่5 ลิตร แล้วก็ราดมันอาจจะเปียกเฉพาะที่เป็นขี้วัวนะครับ ก็เลยซ้ำอีกนะครับ ซ้ำอีก2 ครั้งเพื่อให้มันซึมเข้าเนี่ยมันมี ซึมลงไปหา แกลบดิบนะครับ ประมาณนี้เพื่อให้ไปย่อยสลายแกลบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หญ้าอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ มันก็จะมีหญ้า แล้วก็จะมีแกลบแล้วก็จะมีขี้วัวประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันย่อยสลาย แล้วก็ขี้วัวก็จะเก่า แล้วแกลบก็จะเก่าประมาณสักเดือน2 เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็ หาต้นพันธุ์ ดีๆสักหน่อยนะครับ ผมเล็งไว้ว่าจะเอากบสุวรรณนะครับ กบสุวรรณกับกบพิกุลนะครับ ก็กำลังสั่งเห็นราคาต้นละ600 บาทนะครับ แต่ค่าส่งอีก 300 บวกมันค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยสูงประมาณนี้แหละครับเนี่ยผมเห็นก็ค่อนข้างแพงอยู่ แต่ด้วยความมันหายากเนาะแถวนี้มันไม่มีครับ มันหายากก็เลย ก็ตัดสินใจเอาสักคู่หนึ่งนะครับ มาใส่ตรงนี้ ผมจะปลูกลงตรงนี้ต้นคู่นะครับ ก็เลยเตรียมดินไว้นะครับ ส่วนในตะเข่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ ประดับก็แล้วกันนะครับ อาจจะอยู่ ในส่วนนี้สักระยะหนึ่ง5-6 เดือนนะครับเราก็ยกไปไว้ทางเข้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นไม้ประดับ เพราะว่าผมมีแผนที่จะทำเป็น คล้ายๆว่าเป็น สวนทุเรียน แล้วก็เป็นบ้านทุเรียนไปในตัวประมาณนั้นแล้วครับ ก็พันธุ์หมอนทองมันมีเยอะแล้วนะครับ ก็ส่วนมากก็ มีแต่หมอนทองเป็นส่วนมาก ส่วนพันธุ์อื่นก็มีประปราย3 ต้น 4 ต้นนะครับ อย่างละ 3-4 ต้นประมาณนั้น ก็ลอง ติดตามนะครับ ผมจะพยายามนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวหรือมันเหี่ยวมันตายมันนู่นนี่นั่นไหมนะครับสำหรับสมาชิกที่ กำลังปลูกหรือกำลังคิดจะปลูกหรือได้ลงมือไปแล้วนะครับ พร้อมๆกันกับผมเพราะว่าเป็นวันหยุด3 วันนะครับ ก็น่าจะทำการทดลองไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ของผมก็ยังไม่เหี่ยวไม่เหลืองไม่ ใบไม่ร่วงไม่ร่วงอะไรนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพปกติอยู่นะครับ ก็รอดูว่าเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ถ้าเผื่อมีอะไรก็ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ